สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ เป็นจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตั้งอยู่หลักกิโลเมตรที่ สิบสาม ถนนศรีสะเกษกันทรารมค่ะ อยู่บ้านกะบานะคะ ตำบลโพนขวาว อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็มีทั้งสวนดอกไม้ แล้วก็มีการขุดร่องน้ำนะคะ เห็นสีน้ำแบบสีน้ำสวยมากค่ะ สีออกเขียวใสๆนะคะ สวยๆ แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งด้วยนะคะ ก็เลยถ่ายภาพออกมาสีสดค่ะ ในสวนดอกไม้นะคะ ก็จะมีร้านขายกาแฟ ร้านอาหารนะคะ ให้บริการค่ะ มีจุดถ่ายรูป มีซุ้มต่างๆจัดไว้ค่ะ ถ้าเราขึ้นสะพานนะคะ ก็จะเห็นมุมกว้างมุมสูงหน่อยค่ะ สะพานมีอยู่ มีอยู่หลายจุดเลยนะคะ ให้บริการค่ะ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ กว้างใหญ่เลยนะคะ มีโอกาสผ่านละแวกนี้ก็แวะชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ